ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเจอใครสักคนหนึ่งมาพูดแย่ๆใส่กับคุณนะครับ คุณอย่าโกรธเขา อย่าไปเกลียดเขา แต่ให้เมตตาเขาครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ คนเราครับสามารถพูดออกมาแสดงความคิดเห็นอะไรบางอย่างออกมาได้ เท่ากับสติปัญญาของตัวเขาเท่านั้นครับ ถ้าเกิดว่าเขาแสดงความคิดโง่ๆ แสดงความคิดแย่ๆออกมา แสดงความคิดแบบเหี้ยๆออกมา นั่นแสดงว่าสติปัญญาเขามีเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่ามีใครสักคนหนึ่งมาพูดกับเรา มาสอนเรามาให้แง่คิดเรานะครับ เท่ากับว่าสติปัญญาเขาก็มีเท่านั้นนะครับ มนุษย์ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้เกินสติปัญญาของตัวเอง เพราะฉะนั้นครับเวลาที่คุณเจอคอมเมนต์แย่ๆ คอมเมนต์ที่ไม่สามารถหาแก่นสารอะไรได้จากชีวิตเลย เจอคนมาพูดแย่ๆใส่อยู่ดีๆก็มาด่าอย่างเดียวไม่มีแก่นไม่มีแกนอะไรเลย เหมือนสักแต่จะด่าเฉยๆ สักแต่จะพูดเอามันพูดเอาสนุกเฉยๆครับ อย่าไปโกรธเขาเมตตาเขาครับ เพราะมนุษย์ไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้เกินกว่าสติปัญญาของตัวเอง แต่ถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งมาพูดอะไรบางอย่าง แล้วคุณสามารถนำแง่คิดตรงนั้นกลับมาพัฒนาตัวเองต่อได้ ให้คุณเปิดรับฟังความคิดเห็นประเภทนี้เอาไว้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผม Folk Thanasit